ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ที่นี่นะครับที่ให้ความเมตตาปราณีครอบครัวผม ได้ดูแลพวกผมเป็นอย่างดีครับผมอยู่ก็สะดวกสบายทุกอย่างครับขอกราบขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะที่ได้เสียสละเวลาแล้วก็ ความอดทนในการดูแลพวกเราจนพวกเรา คนไข้ที่มาอยู่ที่นี่หายเป็นปกติจนสามารถกลับบ้านได้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณรัฐบาลที่ให้ความดูแลแล้วก็อนามัยศูนย์อนามัย52ด้วยค่ะให้ความดูแลช่วยเหลือประสานงานหาเตียงหาสถานที่รักษาพยาบาลให้ค่ะ
เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เคยติดโควิดแล้วตอนนี้รักษาหายแล้วค่ะ ก็อยากจะออกมาขอบคุณทีมแพทย์คุณหมอพยาบาลแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็คุณนายกลุงตู่ค่ะที่ช่วยรักษาให้หายค่ะ
ก็อยากขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอนามัยหรือจะอะไรก็แล้วแต่ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาดูแลที่คอยเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องถุงยังชีพหรือโทรมาสอบถามอาการทั้งหลายอะค่ะ
ประสานงานแบบดีมากๆอะตั้งแต่เข้ามาวันแรกยันวันนี้เข้าทุกมุมโทรถึงมากเลยแบบสอบถามอะไรรายละเอียดดีมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกคนนะคะที่ บ่ถิ่มนะคะชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะคะขอบคุณทุกคนที่เดินเรื่องให้ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะที่ช่วยเหลือเราทุกๆคนทุกๆห้องนะคะ ที่ยังไม่เคยคิดทิ้งนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ดิฉันต้องขอขอบคุณด้วยนะคะคณะรัฐบาลที่ยังดูแลประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ช่วยนะ เห็นใจจ้ะ น้ำใจมาช่วยมาดูอ่ะ ไม่ทิ้งเสีย ดีใจมากที่มาช่วยอย่างนี้